สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมา ดูในส่วนของเรื่องทรัพยากรธรณีนะคะ เรื่องแรกก็คือดิน จริงๆแล้วเรื่องดินไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยเป็นเรื่องง่ายมากๆ แล้วก็พวกเราก็เรียนกันมาตั้งนานแล้วเนาะ แต่ว่าครูก็จะเพิ่มเติมในส่วนเนื้อหาที่เราต้องรู้ในระดับชั้นมัธยมศึกษาเนาะ อันดับแรกค่ะ เราต้องรู้ว่าดินเกิดมาจากอะไร จริงๆแล้วดินเนี่ยเกิดมาจาก2ส่วนหลักๆ2องค์ประกอบหลักด้วยกันนะคะ ก็คือ อนินทรีย์ อนินทรียวัตถุ กับ อินทรียวัตถุ จริงๆครูเรียกอย่างนี้แล้วไม่แน่ใจว่าพวกเราจะสับสนหรือเปล่า อนินทรีย์ อะคือไม่มีชีวิต อินทรีย์ก็คือมีชีวิตเนาะ ทีนี้เราก็มาดูทีละรายละเอียดทีละส่วนประกอบกัน อนินทรีย์ไม่มีชีวิต ไม่มีชีวิตนี่คืออะไร นี่ก็คือหิน และแร่ หินและแร่ที่ทำไมที่สลายตัวที่ มีขนาดเล็กลง แต่หินและแร่สลายตัวมีขนาดเล็กลง เราก็ไม่ได้เรียกว่าดินถูกต้องไหม เราก็เรียกว่าหินและแร่ ดังนั้นการเกิดดินต้องมาจากหินและแร่ที่สลายตัวรวมกับสารอินทรีย์ สารอินทรีย์หรืออินทรีย์วัตถุคืออะไรลูก ก็คือซากพืชซากสัตว์ ซากพืชซากสัตว์หรือเราเรียกอีกอย่างว่าอะไร ว่าฮิวมัส ดังนั้นเมื่อทั้งสองส่วนองค์ประกอบเนี้ยมารวมกันมันถึงกลายเป็นดิน ไม่ยากนะคะ แต่ว่าหนูต้องจำได้ มาจากการสลายตัวของหินและแร่ แล้วก็รวมตัวกับสารอินทรีย์ ทีนี้เนี่ยหินและแร่ที่สลายตัวเราจะมีคำเรียกมันอีกคำหนึ่งว่าวัตถุต้นกำเนิดดิน วัตถุต้นกำเนิดดินเนาะ โอเค จริงๆแล้วการเกิดดินมีแค่นี้เองง่ายๆนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่หนูต้องรู้ก็คือองค์ประกอบของดินค่ะ องค์ประกอบของดินถ้าครูเขียนเป็นแผนภูมิวงกลมมันจะแบ่งได้เป็นอย่างนี้ อะไรเยอะสุด ครูให้เลือกระหว่างสารอินทรีย์กับสารอนินทรีย์อะไรเยอะสุด หนูนึกถึงดินนะ นึกถึงดินในธรรมชาติ ถ้าเราตัดดินลงไป อันนี้เป็น ดิน หน้าตัดดิน ตรงนี้คือ ต้นไม้ ต้นหญ้า ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ถ้าตัดดินลงไปในแนวเนี้ย หนูก็จะเห็นได้ว่าถ้าซากพืชซากสัตว์มันหล่นลงมามันตาย มันก็จะทับถมอยู่แค่แถวนี้ถูกต้องไหม ดังนั้นบริเวณแค่ผิวดินบริเวณเนี้ยค่ะ เขาเรียกว่าอินทรีย์หรืออนินทรีย์ อินทรีย์ถูกต้อง ในขณะที่ในส่วนลึกลงไปใต้ดินบริเวณเนี้ยค่ะ เกิดจากหินและแร่หรือวัตถุต้นกำเนิดดินทั้งหมด ดังนั้นองค์ประกอบหลักของดินจึงเป็นสารอนินทรีย์ สารอนินทรีย์หรืออนินทรียวัตถุก็ได้ หรืออนินทรียสารก็ได้ สารอนินทรีย์เนาะ มีทั้งหมดเท่าไหร่ 45% ในส่วนผิวๆมันนี่นิดเดียว ฮิวมัสนี่แหละเขาเรียกว่าอะไร สารอินทรีย์ อันนี้เป็นแบ่งครึ่งวงกลมเนาะดังนั้นอันนี้จะมีแค่ 5% อีก2องค์ประกอบหลักที่ครูยังไม่ได้พูดถึงเลยแต่ว่าพวกเราก็น่าจะเดาได้มีอย่างละเท่ากันในดินก็จะมีช่องว่างมีรูพรุนมีอะไรเงี้ยให้น้ำและอากาศไปแทรกได้น้ำกับอากาศค่ะอย่างละ 25% อันนี้คือองค์ประกอบของดินที่หนูต้องรู้นะคะ ต่อไปทีนี้หนูก็ต้องดูว่าในองค์ประกอบของดินหรือหน้าตัดชั้นดินอย่างเงี้ยค่ะบริเวณดินชั้นบนมีพวกสารอินทรีย์ซากพืชซากสัตว์อยู่มากดังนั้นสารอินทรีย์เนี่ย ซากพืชซากสัตว์หนูก็นึกถึงมูลสัตว์มันก็จะมีสีคล้ำสีเข้มใช่ไหมคะดังนั้นในส่วนของดินชั้นบนมันจึงมีสีเข้มกว่าดินชั้นล่างดินชั้นล่างเกิดจากการสลายตัวของหินของแร่ก็จะมีสีจางกว่าเพราะว่ามันไม่ได้มีองค์ประกอบของสารอินทรีย์มาเกี่ยวข้อง ในขณะที่ ความใหญ่ของเม็ดดินค่ะระหว่างดินชั้นบนกับดินชั้นล่างชั้นไหนน่าจะมีความใหญ่ของเม็ดดินมากกว่า ดินชั้นบนถูกต้องหนูนึกง่ายๆดินชั้นล่างเนี่ยมันผ่านการทับถมทับถมทับถมลงมาเนาะถูกการเบียดอัดอัดอัดลงมาดังนั้นขนาดเม็ดดินเนี่ยมันจะมีขนาดเล็กในขณะที่ข้างบนเนี่ยใบไม้เพิ่งร่วง ไส้เดือนเพิ่งตายมันเพิ่งทับถมกันขนาดเม็ดดินก็จะมีอนุภาคใหญ่กว่า นั่นเองนะคะ ทีนี้ ในส่วนถัดไปที่ครูจะพูดถึงก็จะพูดถึง ความเป็น พูดถึงชนิดของดินก่อนดินร่วน ดินร่วนดินเหนียวดินทรายอันนี้พวกเรารู้อยู่แล้วครูพูดเพิ่มนิดเดียว ดินทราย ดินร่วน ดินเหนียว ถ้าถามว่าขนาดเม็ดดินของใครใหญ่สุดหนูตอบได้ชัดเจนเลยขนาดเม็ดดินดินทรายมันมีขนาดเม็ดดินเหมือนทรายเนาะก็มีขนาดใหญ่กว่าดังนั้นเมื่อเม็ดทรายเม็ดดินที่เป็นทรายเนี่ยขนาดใหญ่กว่า ทำให้มันมีช่องว่างระหว่างกันอ๋อเนี่ยเม็ดใหญ่ๆมันมีช่องว่างระหว่างกันทำให้เวลาเราเทน้ำลงไป เป็นไง เทน้ำลงไปน้ำไหลผ่านดีไหม น้ำไหลผ่านช่องว่างระหว่างเม็ดดินเป็นไงดีดังนั้นดินทรายเนี่ยจึงไม่อุ้มน้ำแต่ถามว่าไม่เหมาะกับการปลูกพืชเลยไหม ก็ไม่ได้เหมาะสำหรับการปลูกพืชทั่วไปแต่เหมาะสำหรับการปลูกพืชบางชนิดนะคะทีนี้มาดูในส่วนของดินเหนียวบ้างดินเหนียวเนี่ยเรามักเห็น ในการนำไปใช้ประโยชน์ในส่วนของการปั้นหม้อหรือปั้นเครื่องปั้นดินเผาเนาะดินเหนียวจะเป็นเนื้อดินเม็ดเล็กๆๆๆพอมันเม็ดเล็กๆมันรวมตัวกันอย่างเงี้ยมันก็จะอยู่แน่นใช่ไหมคะดังนั้นพอเวลาเอาน้ำเทลงไปเนี่ยน้ำมันก็จะเป็นไงน้ำมันก็จะค้างบนนี้ไหลผ่านไหลเหมือนกันนะแต่ไหลไปได้น้อยดังนั้นดินเหนียวเนี่ยจึงมีการอุ้มน้ำดีไม่เหมาะแก่การปลูกพืชเลยไหม ไม่พูดแบบนั้นไม่ได้ค่ะเหมาะแก่การปลูกพืชแต่บางชนิดที่ต้องการน้ำมากนะคะ ดินร่วนเป็นดินที่มีขนาดเม็ดดินปานกลางมีความร่วนซุยกำลังดีดูดซึมน้ำและอากาศดีพอสมควรดังนั้นดินร่วนจึงเป็นดินที่เหมาะแก่การปลูกพืช ใน พืชทั่วๆไป นะคะ ต่อไปครูก็จะมาพูดถึงความเป็นกรดเป็นเบสของดิน สิ่งที่หนูต้องรู้ก่อนจะ มาดูถึงความเป็นกรดเป็นเบสของดินคือค่า pH ค่ะ ค่า pH เนี่ยคือค่าวัดความเป็นกรดเป็นเบสเนาะ ในระดับมัธยมเราก็จะรู้ค่า pH ว่ามีเท่าไหร่1ถึง14 1ถึง14 ใช่ไหมคะ ดังนั้น ค่า pH ที่บอกว่ามันเป็นกลางคือเท่าไหร่ คือ7 7 คือเป็นกลาง ถ้าน้อยกว่า 7 ล่ะ น้อยกว่า 7 เป็นกรดหรือเป็นเบส น้อยกว่า 7 เป็นกรด ครูให้เลือกระหว่าง 1 กับ 6 ใครเป็นกรดที่เข้มข้นกว่ากัน ที่แรงกว่ากัน ที่มีความเป็นกรดมากกว่ากัน 7 เป็นกลางใช่ไหม ดังนั้นอะไรอยู่ใกล้ๆกลาง มันก็ค่อนข้างอ่อน ก็ยังคงเกือบจะกลางอยู่ ดังนั้น 6 เนี่ยจะเป็นกรดอ่อนๆ แต่ 1 เนี่ยจะเป็นกรดที่ โอ้โห สุดๆเลย นะคะ เหมือนกันกรณีของเบสเช่นกัน ระหว่าง 8 กับ 14 ใครเป็นเบสที่แรงกว่ากัน ต้องไกลๆ 7 ถูกต้องไหม 8 เนี่ยเป็นเบสอ่อนๆ แต่ 14 เนี่ย โอ้โห สุดยอดเบสเลย นะคะ ทีนี้ถ้าเราต้องการวัดค่าความเป็นกรดเป็นเบสของดินทำไงดี เราก็ต้องนำดินนั้นมาละลายน้ำใช่ไหมคะ แล้วก็นำสารละลายมาทดสอบ จริงๆการทดสอบค่า pH ถ้าในปัจจุบันเขาก็ใช้เรียกว่ากระดาษ Universal Indicator เนาะ นำดินไปละลายน้ำ แล้วก็นำสารละลายมาจุ่มกระดาษ แล้วก็นำกระดาษที่เปลี่ยนสีมาเทียบในวง indicator ว่าสีอยู่ใกล้เคียงโทนไหนก็จะเป็น มีค่า pH เท่านั้น แต่ถ้ายังใช้วิธีโบราณอยู่ใช้กระดาษลิตมัส กระดาษลิตมัสมีกี่สีลูก มี2สี สีแดงกับสีน้ำเงินใช่ไหมคะ ครูจำอย่างนี้ ครูจะไม่ เวลาที่มีอะไร2อย่าง ครูจะไม่จำ2อย่างพร้อมกัน เพราะครูจะจำไม่ได้ ครูจะจำอย่างเดียว ครูจะจำแค่ว่าถ้าสารละลายนั้นมันเป็นกรด กรดเป็นไง กรดแรง แรงแปลว่าอะไร แปลว่ามันจะต้อง เปลี่ยนเป็นสีแดง เปลี่ยนเป็นสีแดง แปลว่าเริ่มต้นเป็นสีอะไรไม่รู้ แต่สุดท้ายมันต้องเปลี่ยนเป็นสีแดง กระดาษลิตมัสมีแค่2สี น้ำเงินกับแดง ดังนั้นตัวที่จะเปลี่ยนเป็นสีแดงได้ต้องเป็นสีอะไรลูก สีน้ำเงิน อ้าว แล้วถ้าเอาสีแดงมาจุ่มล่ะคะ เอาสีแดงมาจุ่มมันก็ยังคงเป็นสีแดงอยู่ ดังนั้นกรดแรงๆ เปลี่ยนเป็นสีแดง เบสครูไม่จำ แสดงว่าเบสต้องเปลี่ยนเป็นสีอะไร สีน้ำเงินนะคะ ทีนี้เมื่อเรารู้ว่าดินมีความเป็นกรดเป็นเบสใช่ไหม ดินที่มีความเป็นกรดมากไปหรือมีความเป็นเบสมากไป มันก็ไม่เหมาะแก่การปลูกพืชใช่ไหมคะ เราจึงต้องมีการแก้ไขการปรับปรุงคุณภาพของดิน กรณีแรกถ้าดินเป็นกรด ดินเป็นกรด ดินเป็นกรดเราเรียกว่าดินอะไรลูก ดินกรดเราเรียกว่าดินเปรี้ยว ไม่ต้องไปชิมเนาะ เขาสามารถตรวจสอบได้โดยการใช้ วัดค่า pH นั่นแหละ เมื่อมันเป็นดินเปรี้ยวทำยังไง ก็ต้องเติมสารที่เป็นเบสในดินเนาะเพื่อปรับค่า pH อันนั้นสารนั้นได้แก่อะไรบ้าง ได้แก่ ปูนขาว ปูนบด ดินมัน เคยได้ยินไหม ปูนขาวก็คือปูนขาว ปูนบดก็คือปูนแคลเซียมคาร์บอเนตนั่นแหละ ดินมันคืออะไร ดินมันก็คือแคลเซียมคาร์บอเนตที่มันสลายตัวมานั่นแหละ ซึ่งเหล่านี้ค่ะเป็นเบส มีความเป็นเบส มีความเป็นเบสก็เลยสามารถไปทำปฏิกิริยากับกรดที่มันอยู่ในดิน ทำให้ดินมันกลายเป็นกลางได้ หรือที่เขาเรียกว่าปฏิกิริยาการสะเทินนั่นแหละ ซึ่งเดี๋ยวหนูค่อยรู้รายละเอียดตอนปลายภาคเนาะ ต่อไปค่ะ ถ้าดินเค็ม ดินเค็มคืออะไร ดินเค็มคือดินที่มีเกลือมาก ดินที่มีเกลืออยู่ในดินมาก ดังนั้นเติมอะไรดี เติมกำมะถันค่ะ แก้ไขโดยการเติมกำมะถันลงไปในดิน ทีนี้เนี่ย ในบางกรณีถ้า มันเปรี้ยว ดินเปรี้ยวมากเกินไป มี โครงการในพระราชดำริของ ในหลวงรัชกาลที่ 9 อยู่โครงการหนึ่งชื่อโครงการแกล้งดิน โครงการแกล้งดินเขาทำยังไงคะ โครงการแกล้งดินเนี่ยเกิดจาก มี บริเวณบางบริเวณที่เป็นดินเปรี้ยวจัด เติมแค่นี้เอาไม่อยู่ เขาจึงต้องมีการทำให้เอาน้ำมาขังไว้ในดิน แล้วก็สูบน้ำออก ทำให้ดินเปียกดินแห้งสลับสลับกันไป การทำแบบนี้เกิดอะไรขึ้น เมื่อนำน้ำมาขังในดินนะคะ ตัวแร่ธาตุที่มันจะเพิ่มความเป็นกรดในดินเนี่ย มันยิ่งละลายน้ำออกมาดี มันทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศ กลายเป็นสารที่สามารถละลายน้ำออกมาได้ดี แปลว่าตอนที่น้ำขังอยู่อะค่ะ ดินมันโอ้โหยิ่งเปรี้ยวจัดเลย แต่เราไม่ได้ขังไว้ตลอดไป เราขังไว้สักระยะเวลานึง แล้วก็ชะน้ำออกไป ชะพอปล่อยน้ำออกไปปุ๊บ ไอตัวแร่ธาตุที่มันจะส่งผลให้ดินเปรี้ยวน่ะ มันก็ถูกระบายออกไปด้วย แล้วค่อยเติมเหล่านี้ลงไปทีหลังเพื่อปรับสภาพดิน นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโครงการในพระราชดำริของรัชกาลที่ 9 ที่ ทรงพระปรีชาสามารถมากๆนะคะ ที่ได้ช่วยเหลือเกษตรกร ไทยนะคะ ทีนี้นอกจาก ดินกรด ดินหรือดินเปรี้ยวกับดินเค็มแล้วเนี่ย มันยังมี ดินที่มีปัญหาอีก2อย่างก็คือดินขาดความอุดมสมบูรณ์ ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ก็คือไม่มีแร่ธาตุนั่นแหละ เวลาไม่มีแร่ธาตุก็ทำไงก็เติมแร่ธาตุ แต่ว่าเรามักไม่นิยมเติมเป็นปุ๋ยเคมีนะคะ เราก็จะเติมเป็น สารอินทรีย์ฮิวมัสอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อ เพิ่มแร่ธาตุในดิน แล้วก็ทำให้มีอากาศมีน้ำอยู่ในเม็ดดิน ทำให้เนื้อดินมีสภาพดีขึ้น เหมาะแก่การปลูกพืชมากขึ้น อีกกรณีหนึ่งก็คือดินฝาดค่ะ ดินฝาดคือดินที่เป็นเบสมาก เกิดจากอะไร เกิดจากอาจจะใช้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์มากเกินไปหรืออะไรก็ตาม เขาแก้ไขด้วยการทำอะไร แก้ไขก็คือเติมสารที่เป็นกรดลงไปในดิน แต่เขาจะไม่เติมกรดที่เป็นกรดสารเคมีลงไปนะ ที่เป็นกรดคืออะไร ก็คือเติมซากพืชซากสัตว์ลงไปนั่นแหละ ซากพืชซากสัตว์ปุ๋ยคอกปุ๋ยพืชสดอะไรก็ว่าไป เพื่อปรับ ให้ดินเป็นกรดเพิ่มมากขึ้น จนอยู่ในสภาพปกติที่สามารถใช้งานได้ ทีนี้ค่ะ เรื่องสุดท้ายที่หนูต้องรู้ก็คือการอนุรักษ์ดิน การอนุรักษ์ดินมีอะไรบ้าง มีสำหรับพื้นที่ลาดชันนะคะ ถ้าเราไม่ได้มีกรรมวิธีในการดูแลมันเนี่ย เวลาฝนตกแรงๆน้ำมันก็จะชะหน้าดินก็จะพังทลาย พอหน้าดินพังทลายไปหมดปุ๊บ สารอินทรีย์ที่มีอยู่ในดินที่เป็นแร่ธาตุอะค่ะ ก็จะถูกชะล้างไปด้วย ดังนั้นจึงต้องมีการปลูกพืช หรือการทำแนวระดับดินเพื่อ คงรักษาสภาพหน้าดินไว้ป้องกันไม่ให้ดินพังทลาย มี2อย่างด้วยกันก็คือการปลูกพืชแนวระดับกับการปลูกพืชแบบขั้นบันได 2 วิธีนี้เหมือนกันคือมีจุดประสงค์เหมือนกันเพื่อป้องกันดินพังทลาย แล้วก็ใช้ในสำหรับการปลูกพืชแนวระดับ เพียงแต่การปลูกพืชแบบขั้นบันไดเนี่ย จะใช้สำหรับพื้นที่ที่มีความชันมากกว่าการปลูกพืชตามแนวระดับแค่นั้นเอง การปรับปรุงคุณภาพดินอีกอย่างหนึ่งก็คือการปลูกพืชหมุนเวียนค่ะ การปลูกพืชหมุนเวียนคือการปลูกพืชมากกว่า2ชนิด วนกันไป เช่น ปลูกข้าวโพด ปลูกข้าวโพดในดิน ปลูกปุ๊บ ต้นข้าวโพดเป็นไงดี ปลูกข้าวโพด ปรากฏว่าข้าวโพดเนี่ยชอบไนโตรเจนมาก เกิดอะไรขึ้น มันก็ดึงไนโตรเจนในดินเนี่ยโดนดึงไปหมดเลย เก็บเกี่ยวข้าวโพดไปปุ๊บ ปลูกข้าวโพดต่อ ข้าวโพดชุดต่อไปก็ยังคงต้องการอะไรอยู่ ต้องการไนโตรเจนอยู่ แต่มันโดนดึงไปหมดแล้วอ่ะ แสดงว่าข้าวโพดล็อตต่อไปจะไม่ได้ธาตุอาหารเต็มที่ละค่ะ สิ่งที่เกษตรกรทำก็คือพอเขาเก็บเกี่ยวผลผลิตล็อตแรกไปแล้วเนี่ย เขาจะปลูกพืชชนิดอื่นที่มีความต้องการแร่ธาตุอาหารที่แตกต่างกัน เช่น เก็บข้าวโพดไปปุ๊บรอบแรกปลูกถั่ว ถั่วเนี่ยนอกจากต้องการธาตุอาหารอื่นแล้วเนี่ยยังคงให้แร่ธาตุชนิดหนึ่งในดินนั่นคืออะไรไนโตรเจน เพราะว่ารากของต้นถั่วเนี่ยมีความสามารถในการแบคทีเรียในรากถั่วนะคะ มีความสามารถในการตรึงไนโตรเจนไว้ที่ปมรากถั่ว แปลว่าอะไรไนโตรเจนมันก็จะมาอยู่ในดิน หลังจากนั้นเขาก็ขุด เขาใช้คำว่าอะไรไถกลบขุดลงไป แล้วก็ตรงนี้ค่ะก็กลับไปอยู่ใต้ดินกลายเป็นปุ๋ยพืชสด แล้วก็ปลูกพืชชนิดใหม่ ปลูกพืชอาจจะเป็นปลูกพืชหลักนั่นแหละมา ดินก็ไม่ได้โดนดูดแร่ธาตุเดิมๆ แถมยังมีแร่ธาตุกลับมาเพิ่มหมุนเวียนกันไปด้วยซ้ำ อันนี้ก็เป็นการปลูกพืชหมุนเวียนนะคะ แล้วก็สุดท้ายการเพิ่มสารอินทรีย์ในดินก็อาจจะเติมแร่ธาตุใส่ปุ๋ย ปุ๋ยเราจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะ ปุ๋ยพืชสด ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักอะไรก็ว่าไป ซึ่งการเพิ่มสารอินทรีย์ในดินจะทำให้ดินเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ อุ้มน้ำได้ดี อากาศถ่ายเทได้สะดวกคือดีสุดๆนั่นเอง นะคะ เรื่องดินก็ประมาณนี้คร่าวๆเนาะ โอเค เราพบกันคลิปหน้าจ้า